เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละคร2 ทุ่ม ตอน ผ้าทอลายขอเจ้าฟ้าจากบ้านหัวฝายจังหวัดขอนแก่น ได้รับการตัดเย็บโดยศิลปินแห่งชาติและสวมใส่โดยเจ้าฟ้าและสุนัขทรงเลี้ยง คุณน้ำหอมใส่ผ้าไทยใครเคยเห็น นั่งบนตักลมเย็นๆพัดผ้าไหว ลายดอกสนลายตัวเอสลายหัวใจ ผ้าผืนนี้ทอไม่ง่ายทออยู่นาน ผ้ามัดหมี่บ้านหัวฝายจากขอนแก่น รับรางวัลเดินขึ้นแท่นผ้าพื้นบ้าน ชนะเลิศเหรียญทองคำเป็นตำนาน ช่างทอผ้าขอสืบสานงานฝีมือ กองประกวดเขาเข้มงวดและกวดขัน ทั่วประเทศผ้าประชันส่งหนังสือ ชื่ออะไรทอแบบใดต้องเลื่องลือ เจ้าหญิงกบเดินมารื้อผ้าหลายกอง โน่นก็สวยสีสดใสหน้าใสมาก กรรมการช่วยกันทักรับสนอง ใครชนะท่านหญิงชอบคนก็มอง ดูชุดนี้ขับผิวผ่องงามต้องตา สั่งลูกน้องดีไซเนอร์รีบไปตัด ธีรพันธ์วรรณรัตน์พยักหน้า เรื่องชุดไทยวางใจป้อมอวดศักดา อลังการสมราคาเจ้าหญิงไทย ท่านหญิงกบศพอารมณ์ชมตลอด ธีรพันธ์นั้นสุดยอดได้เข้าใกล้ เฝ้าหมอบกราบแนบพระบาทไม่ห่างไกล เป็นเหมือนเพื่อนเหมือนสหายอีกหนึ่งคน พระเมตตาที่ประทานร่วมงานด้วย จึงได้เห็นชุดสวยสวยเนาแล้วด้น เย็บตะเข็บเก็บเส้นได้ใช่ซ่อนกล ตัดชุดเดรสให้หนึ่งคนและหนึ่งตัว กลายเป็นชุดเหมือนคู่แฝดที่ผิดฝา หนึ่งเจ้าหญิงและน้องหมาคลุมหางหัว จากงานทอมางานตัดงานวัดตัว ช่างทอผ้าทอรัวๆเพื่อรางวัล กลอนตอนนี้มีประเด็นเรื่องอาชีพ รักผ้าไทยใช่ผ้าดิบทออยู่บ้าน ท่านหญิงกบออกแบบลายแล้วสั่งการ พระพันปีเคยทำงานการถักทอ คนขอนแก่นได้รางวัลดันสินค้า อันลายนี้ใครต้องตาในลายขอ รูปตัวเอสรูปหัวใจไปสั่งรอ ขายออนไลน์ร้านผ้าทอเลิกท้อใจ ใครรักเจ้าก็ไปเฝ้าเอามาแต่ง ใครเฉยเฉยอย่าไปแย่งข้ามไปได้ อย่าตีกันเรื่องแฟชั่นสบายสบาย จบดีกว่าเล่ายาวไปใครจะฟัง จบตอน ผ้าทอลายขอเจ้าฟ้าจากบ้านหัวฝายจังหวัดขอนแก่น ได้รับการตัดเย็บโดยศิลปินแห่งชาติและสวมใส่โดยเจ้าฟ้าและสุนัขทรงเลี้ยง
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี